เนื่องจากที่ผ่านมานะครับช่องเขาตะโกนี่รถติดครับเนื่องจากรถสิบแปดล้อขวางทาง
เออ
เราไม่สามารถกลับภาคอีสานได้ เราก็เลยต้องหาเส้นทางใหม่ครับ
เขาตะกิว
เส้นทางนี้เขาว่าช่องเขาตะกิวไม่รู้อยู่ตรงไหน ตอนนี้กำลังหานะครับอ่านป้ายมาเรื่อยๆ
เขาช่องตะกิว
เออ เออ
อืม
ถนนโล่งดี
เออถนนโล่งดีนะครับแต่ไม่รู้ว่าไปทางไหนนะครับ แล้วมันจะเป็นช่องอยู่ภูเขาตรงไหนก็ยังไม่รู้นะครับตอนนี้
เป็นเส้นทางใหม่ เขาเพิ่งเปิดได้
วันนี้
เปิดสองวัน
ข่าวเขาว่าเขาเปิดสองวันวันที่สิบสองกับวันที่สิบสามพฤษภา ก็วันนี้วันที่สิบสองน่าจะใช่อยู่นะครับเนี่ย
เดินทางกลับ
อืม
<laughs> อ๋อตอนนี้กำลังหาทางครับเห็นภูเขาข้างหน้าครับน่าจะมีช่อง เขาตะกิวนะครับตะกิว จะหาช่องทางนะครับตื่นเต้นจริงๆ <laughs> มีรถมาอยู่นะครับมีรถมาอยู่
ป้ายอะไรนั่นน่ะ
อ่านทะเบียนก่อนเอาเอ็นป้าย
เขาช่องตะกิวได้ไง
อืม
กำลังมาถึงมันก็ห้าโลเอง
บอกมันหาโลเสียภูเขาแล้วเนาะ มันบอกว่ายี่สิบเจ็ดตอนนั้นเรา
อืม
ตอนนี้น่าจะประมาณสิบกว่า
อ่ะ
บุรีรัมย์อ้าวเรามาถูกเส้น
มีป้ายอยู่มีป้ายอยู่
อ่าถูกเส้นทางแล้วนะคะเราจะกลับบุรีกลับสุรินทร์นะ
ทางแล้วครับถูกเส้นทางแล้ว
เออ
เออ
อืม
กมศูนย์
เอา
กับบุรีรัมย์กับสุรินทร์กับศรีสะเกษนะก็เลยไม่รอสามชั่วโมง
เออ
ไม่ไหวแล้วไปจอดประมาณสามสิบนาทีรถติดยาวเป็นห้ากิโล
อืม
เอ้ยเอ้ยไหนไหนล่ะนี่
นี่ เห็นป้ายอยู่นะคะว่าไปไหน
เอาทางไหนทางไหน บอกทาง มีป้ายไหมดูดิดูป้ายก่อน
เนี่ย
ละหารทรายโอเค
ป้ายละหารทราย
ไปไป
ขวา
ไปละหาร
เลย
มือขวามือ
ทราย
เย
เย
เ
้
้บุรีรัมย์ค่ะเขาบอกอยู่นี่ไป
อ
เอ
บุรีรัมย์ละหารทรายขวามือ
เรือนลางแล้วเนี่ย
อโอ้ยจะเป็นคักเนาะแต่ละคน ลุ้น
เราหาช่องเขาไม่เจอนะครับตอนนี้
เออ
โอ้ย
ละหารทราย
มีรถวิ่งมาอยู่นะครับน่าจะมีช่องทางไป
น่าจะถึง ละหานทราย
โอ้มีนก บุรีรัมย์ร้อยสี่สิบสอง
บุรีรัมย์ร้อยสี่สิบสองกม เบาๆนะครับ ทางแยกทางแยกทางแยก
โอ้ควาย
ควายครับควายครับควาย
ควาย
โอ้ยควาย
ไม่เคยเจอเยอะขนาดนี้นะคะ
แต่ละอย่าง
ไม่เคยเจอคอกใหญ่ขนาดนี้นะ
โอ้ควายครับเศรษฐีนะครับอยู่ในป่า
อืม
โอ้ โอ้แล้วเอ้ยนี่วัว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 
โอ้วัว โอ้หมาน้
หมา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 
อย หมา
โอ้ยเราเบิ่งอันเส้นทางงัว
เยอะมาก
โอ้โหเยอะจริง
โอ้ ย
เยอะเยอะ โอ้เลี้ยง
ๆ
อ่า
โอ
ซ้าย
เลี้ยว้ซ้าย
ตรงนี้เหรอตรงนี้ใช่ไหมน่าจะเป็นตรง
อ่า
ใช่นี่แหละ
นี้
อ่าเลี้ยวซ้าย
โอ้มีรถมาอยู่จ้า
ไปค่ะ
มีรถมาอยู่จ้า
อืม
เออ
อ้าวนี่เห็นป้ายช่องตะกิ้วมีภูเขาอีกแล้วครับตะกี้นี่ภูเขาหาย
โอ้วนหาภูเขาเลยนะคะวนหาช่องแล้ว
ถ้าไม่มีภูเขามันหาช่องไม่เจอ
วนหาช่องแล้ว
อ๋อภูเขาสวยครับภูเขาสวย
สวยค่ะ
ตรงไปไหน ว่ามันจะตรงไปออกสุรินทร์เหรอคือบ่ไปทาง
มันมีทางขามันต้องพัดตอนนี้เรามาใกล้เขาแล้วครับน่าจะเป็น ช่องเขาตะกิว
อืม
โอ้ภูเขาเยอะแล้ว
ช่องตะกิวไงคะเหมือนมันก็ เชื่อมกันกับช่องตะโกมก็ช่องตะกิว
เออ
เรามาเห็นไว้
เขาช่องตากิว
เป็น
และอ่านดีๆเมื่อกี้ตากิวตากิวน่ะเรามาอยู่นี่
เนอะ บ่แม่นตะกิวซ้ำ
โบตากิว
โอ้ยเนาะ
เข้าใจไหม
โอ้ยหัวกลับ
ยังสิมาเข้าใจไหมอยู่ <laughs> สอนนักเรียน
เอาเบิ้งเบิ้งเบิ้งไปทางไหน
อ้าวนี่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 
ไปค่ะ
ช่อง
ซ้ายละหันซ้าย
เขาช่องตากิวละหาร
ซ้ายซ้ายซ้าย
โอ้นี่ไงตรงนี้ไงนี่เขาเปิดนี่
ทรายตาพญาเออ
ถูกไหมล่ะ
เออ
อ๋อนี่นี่
เขาช่องตากิ่
ตรงนี้เลย
ไ
วถูกไหม
อ้าว
ปตรงนี้
ล่ะ
เราเจอเราเจอแล้วครับเจอแล้วครับ
ละเออเจอที่เขาว่าเปิดไม่เปิดแล้ว
เออโอ้ตรงนี้เอง
นี่ตรงนี้นะคะที่ว่าเปิดหรือไม่เปิด
อืม
อ๋อ
อืมแต่ก่อนเขาไม่ให้ผ่าน
ฝนตกเขาไม่มาทำงานครับ
เออเขาเปิดไปเลย
วันนี้เขาเปิดไว้เลยนะคะเขาเปิดให้
อืม
วันที่สิบสอง เขาเปิดให้
เหตุผลที่ไม่เปิดคืออะไร
มันก็ไม่มีคนมาดูแล
ไม่มีคนมาดูแลทาง
โอ
ถ้าเกิดเกิดอะไรขึ้นนี่ไง
ผ่าน
้
นั่นน่ะ
อืม
เกิดมีเออมี
ถนนก็ดีอยู่นะคะสวยด้วย อืม อ่าเปิดช่วงเทศกาล
อ่าเป็นลาดยางนะครับขึ้นเขา
ใครที่จะเดินทางกลับในวันพรุ่งนี้นะคะ
เห็นเราบอก
อืม
กรุณากลับที่ทางเขา ช่องตากิ่วนะคะ
มันจะเป็นพิธีกรหลายเนาะเบาสวนกันอยู่
เออ ยังว่า
โอ้ยมีแต่คนเก่งๆเนี่ย
อืม มีแต่คนเก่งๆเถียงกัน บ่ฮู้ผู้คน
บูพวกคนเถียงกันโอ้ย
คุณนึงบอกว่าท่านเร็วคุณนึงขาคืนมากแล้ว
เออ
เออ
เอาก็ช่วยกันเนาะ
มันสิช่องเขาเขาก็มันก็อันเดียวกันนี่ล่ะ
เออโนนดินแดงสี่สิบเอ็ด
เหนื่อยอ่ะ
เออโอ้ยสวยครับสวยครับวิว
โอ้สวยสวยสวย
โอ้ทางสวยมากเลย
สวยครับ วิวสวยครับ
วิวสวย
สวย
ทางสวย
อ๋อ
อ๋อสวยอ่ะ
โอ้ก็อยากรู้นี่แหละว่าไอ้เปิดไม่เปิดนี่คือยังไง
อืม
โอ้ยขันสีซ้ำนี่เข้ามาเปิดเองก็ได้
ทางชำรุดโปรดระมัดระวัง
เออ
ทางชำรุดโปรด
ทางชำรุด
เออ
ระมัดระวัง
ความเร็วลดแล้วนะครับตอนนี้เพราะว่าพนักงานขับรถปลอดภัยที่สุดแล้ว
เออ
ไม่ชินทางต้องปลอดภัยไว้ก่อน
เออ
อืม
โอ้โหสวยสวยสวย
จะจะเล็กไปเรื่อยๆเหรอ
แล้วมันสวยอ่ะ
สวยสวยสวย ปาดสวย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 
มันจะจะโค้งอ่ะมันน่าจะโค้งมาก
เอ่อแต่ทางโค้งนะครับ
โค้งอืม
ระวังกันนิดหนึ่ง
ค่ะ
โอ้ข้างบนไฟไหม้ภูเขาแล้วครับ
เอา
มันควันเด้ <laughs> หมอกบ่หมอกเอ้ยนึกว่าไฟไหม้มันเรียกว่าควัน
หมอกหมอก
โอ้โค้งสวย
เขาถึงไม่เปิดเพราะว่ามันเป็นทางที่อันตรายนะ
เออแล้วมันก็
อันตร
อ่าขั
อันตราย
าย
บยากครับขับยาก
ขับยาก
ขนาดมือ professional ยังบอกว่ายาก
ครั้งแรกเลยนะคะเนี่ย
เนี่ยเห็นไหมขับยากครับขับยาก
เออแล้วก็ขึ้นลงยากเลยนะ
อ่า เขาถึงไม่เปิดไง
บุญบารมีเราสู้ได้
อืม
เออเขา
เอ่อพนักงานขับรถมือสมัคร
โอ้โอ้โอ้แล้วมันก็ไม่ได้กว้างเลยนะนั่น
ใช่เป็นถนนแคบด้วยถือว่าแคบนะครับ แบบนี้
อ๋อ
ทางขึ้นเขาอ่ะ
จ้ะ
ไม่น่าเขาถึงไม่ไม่ไม่ให้ใช้อันตรายเขาไม่มาดูแล
แล้วทำทำไม
มันไม่มีไหลไหลทางลงเลยนะลง
เออหลายทางก็
ลงคือลงเลยนะ
อ๋อมีมีพี่น้องเรามาอยู่นะครับ
อืม
อืมน่าจะน่าจะเปิดอยู่
แมลงทับ
แล้วคือมาเปิดทำไมคะ
เอา
แล้วมาทำถนนทำไมคะ
เอา
คืออะไร
โอ้ยหรอกเขาก็เอาไว้ให้นี่ละให้แล้น
โอ ย
ย่ำสัญจรย่ำ
ย่ำสัญจรย่ำมันติดขัด
เขาถึงบอกว่าจะ
นี่คลองตะกิว
เฉพาะช่วงเทศกาล
เออ
เอ
อืม
เขาเปิดให้มันดีแล้วใครก็
อ
โปรดใช้เกียร์ต่ำใช้เกียร์ต่ำ
ไปติดสามชั่วโมง เกียร์เราอยู่ต่ำอยู่แล้ว
ระวังรถเลี้ยวซ้าย
ใช้เข็มขัดนิรภัย
คาดเข็มขัดนิรภัย
ฮะ เดี๋ยวซ้าย
ไม่ไม่ไม่ค่ะ
โอ้ตกใจหมด
อ่าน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 ไม่ใช่
มาอยู่ครับ
เพื่อนอยู่มีเพื่อนอยู่
มีเพื่อนมาอยู่ครับ
ข้างหลังก็มีมันแลนน้ำกรดเท่าอยู่เลย
อ๋อนกรู้มาด้วยกันนะครับ
มีมีใช่ไหม
แต่ที่ข้างหลังก็มีคันหนึ่ง
เออมาอยู่
อืม
อีกมีเพื่อนวิ่งตามหลังมาอยู่
อืมมีนกรู้มาด้วยอยู่
อืม
ขึ้นเขาแล้วนะครับ
มันเป็นทางวิ่งยากเขาเลยไม่เปิด
โอ้ภูเขาโอ้
อ่าเป็นทางวิ่งยากนี่เองนะครับถึงเออเข้าใจแล้ว
อืมเราก็ต้องรู้ว่า
ระวังนะครับเขาว่ามีต้นไม้ล้ม
เป็นทางที่ อ่าดีแล้วพ่อได้ถ่าย
อืม
ที่เตือนได้แบบพอดี
บางทีมันขับเก่งแห้งได้บางหลังเขาแสดงว่ามันวิ่งประจำ มันรู้ทาง
เป็นถนนโค้งไปโค้งมานะครับ แต่ไม่ใช่เขาวงกตนะครับ
ถนนขึ้นเขา
ถนนขึ้นเขาตอนนี้กำลังขึ้นเขา ช่องเขาตะกิว ตอนนี้เราอยู่บนเขาแล้วนะครับ
อ่า โอ้ ก็มันไม่ใช่ทางหลักไง
อืม
เขาถึงไม่ให้วิ่ง แต่เอาไว้เวลาที่ใครที่ต้องการ เดินทางสบายๆ เดินทางหลบจากทางหลัก ซึ่งรถเยอะ ก็มาวิ่งทางที่รถน้อยๆถนนหาย
โอ้ถนนหายครับ โอ้ โน
นั่นแหละครับ
ป้ายบอกว่าบุรีรัมย์ ร้อยสิบห้า
โนนดินแดงสามสิบเจ็ด
โนนดินแดงสามสิบเจ็ด
โอเค
เรามาถูกทางแล้วครับ
โอ้แคบลงเรื่อยๆโอเค
น่าจะลงเขาแล้วนะครับนะ
โอ้สบาย
หรือหรือว่าช่องมันยังไม่ไม่มีใช่ไหม <laughs> ยังไม่เห็นช่องเลยนี่ อ้าวนี่มีเพื่อนมาข้างหน้าครับเขาเลี้ยวแล้วครับ นี่มั้งโอ้
นี่อีกช่องหนึ่งตรงเปิดปิดหรือเปล่า
ตรงเปิดปิดน่าจะตรงนี้มั้ง
เออน่าจะเป็นจุดเปิดปิดตรง
ตรงไหมเรา
ตรง
ตรงเนาะอันนี้เป็นสำนักงานอะไรเนี่ยตำรวจตระเวนชายแดน
โอ้นี่
โอ้ นี่แหละช่องอีก
โอ้ที่
ตรงที่เขาปิดเปิดคือตรงนี้
เออตรงนี้
อ่าเนี่ยนี่ตรงนี้กับตรงนั้นที่เราผ่านมา
อืม อืม
อ่าแสดงว่าถนนเส้นนี้เป็นถนนที่ผ่านค่ายตำรวจนะครับ
อืม
อ่าซึ่งเขาไม่ต้องการให้ผ่านอยู่แล้ว ถ้าไม่จำเป็น เช่นวันนี้ ดูที่ล่ะ
เราจะไป
มาเหมือนรู้ทางเลยนะครับ
เราไปในป่านะคะเนี่ย
อืม
หลักกิโลก็ไม่มีแล้วตอนนี้
ขอบถนนเส้นถนนไม่มีไม่สวยเหมือนเมื่อกี้
สวยอยู่ดู ต้นไม้มันสวย
นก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 
กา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 
กาบอก อ้าวโค้งนะครับโค้งนะครับ
โอ้
โค้ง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 โค
โค้งที่ว่าโค้งจริงๆนะ โค้งแบบโค้ง
้ ง
อืม
เอามีเส้นแล้วครับถนน
อ่านั้นมีเส้นแล้ว
<laughs> ถ้าเห็นเส้นถนนแสดงว่าสบายใจได้ครับ มีความเจริญเกิดขึ้น
โอ้เป็นป่า
โอ้เป็นป่าจริงครับ
เป็นป่า
กลางคืนก็ไม่น่าเปิดจริงแหละเพราะมัน
อืม
อ่ะ
มันไม่มีไฟ
ไม่มีไฟไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไร
เอ้
โอ้
ย
ยน่ากลัว
เป็นบรรยากาศพิศวงอยู่นะครับ
น่ากลัวอยู่นะ
โอ้
ถ้ากลางคืนก็ไม่น่า
มีแต่ป่า
ช่วงนี้ยิ่งฝนตกด้วย
วิ่งจริง
แต่ว่าพี่แม็กบอกว่ามันออกละหานทรายทำไมเราไม่ไปที่ละหานทรายวะทำไมไปที่โนนดินแดง
มันเราไม่เห็นทางแยกครับ
มัน มันออกได้สองที่นั่นแหละ
อ๋อเข้าใจเข้าใจแล้วมันถึงต้องถึงโนนดินแดงก่อนมันถึงละหานถึงจะถึงละหาน
ไปมันก็จะไปแยก ใช่
ใช่
ทราย
ถึงโนน
ใช่ค่ะ
อ่า
ดินแดงค่ะ โอ้ยถึงโนนดิน แดงก็ดีแล้ว
โอ้
<laughs> ใจบดี
โอ้นานไงเพื่อนมาอยู่ครับเพื่อนมาอยู่
โอ้มาเพื่อนมาเยอะแล้วครับเพื่อนมาเยอะแล้วเขารู้แล้ว
นานไงเพื่อนมาอยู่ครับเพื่อนมาอยู่ เขารู้แล้วฝั่งนู้นมันติด
เออเขารู้แล้ว
แสดงว่าถอยแล้วก็พากันมา
เออทางก็คิด
เออถอยทับแล้วถอยทับแล้ว
มีถอย
เขาก็มั่นใจว่าเรามาได้
มีถอยทับอยู่นั่นนี่
อืม เออโอเค โอ้ยถนน ประสบการณ์วันนี้นะครับ
ดูดูดูไอ้ช่องตะปูสิมันเคลื่อนยัง
อืม
ช่องตะปูเคลื่อนยัง
เออ
ต้นไม้ก็ใหญ่นะครับ
ไม่หนูไม่ได้เปิด จี พี เอส มันไม่มีคลื่น
อ๋อ
ดูตามแผนที่
เนี่ยรถมาเยอะ
แสดงว่าเขาเคลื่อนจากนู้นมาหมดเลยนะครับเนี่ยโอ้
อืม
คนที่ฉลาดเท่านั้นจึงจะมาทาง
เออ โอ้
เพราะว่า จี พี เอส ก็บอกไม่ได้นะ
ละหารทรายตรงไป
อืม
จี ที เอส ก็ใช้ไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีคลื่น โอ้
โอ้ นี่แหละคือทางเขาช่องตะกิ่ว ที่มาครั้งแรก
อืมครั้งแรก
เนื่องจาก ช่องตะปูไปไม่ได้
ขับรถมาตั้ง
ไหนล่ะทางเลี้ยวทางไหนนี่
มีทางเดียว
เอา โค้งทางโค้งทางโค้ง
เบี่ยงเล็กน้อย
มีทางเดียว
มีทางเดียวก็
โอ้ยมันโค้งมันมองไม่เห็นทาง
โอ้ดูดูมองไปข้างหน้าสิ
เอ้ยป่าจนสิปิดทางไปแล้ว
โอ้ยต้นไม้จนจะบังทางเลย
น่ากลัวเนาะป่า
สุดยอดจริง
รถมาอยู่
อ่า
ๆโอ้ครับ
ก็เปิดไฟใหม่
เขาก็มาเราก็ไป
เขามาเราก็ไปมันมืดไงเขาก็เลยให้สัญญาณ
เราก็ให้สัญญาณว่าเข้าไปได้บ่
อืม
ได้ไปได้
ได้ ไปเลยค่ะ
มันก็มาแบบสร้างใจคือกัน
โอ้กกไม้
เขาก็มาแบบงงๆเลยนะ
แต่ความเรา
อุ้ยกกไม้ล้ม
อืม
นี่ไงที่เขาบอกว่า
เออ
อ๋อเขาบอก
กกไม้ล้ม
อ๋อที่เขาบอกในเพจอะ
อ๋อสัญญาณตะกี้นี่
อ่า
ว่าระวังอ๋อเมื่อกี้เขาก็บอกเราหรือ
อ๋อใช่
เออ
เปล่า
ใช่ใช่
เออ
เขาบอกเรา
เออพ่อ
เขาบอก
ว่ามีไม้ล้ม
เมื่อกี้เขาบอกเราแน่เลย
ไปลุงขอทางหน่อยนะคะ
อืมอ่าเอาเราก็บอกเขาหน่อยนะ
ทาง
บอกเขาแล้ว
อ๋อเขาบอกเราเมื่อกี้
ต้นไม้ล้มนะครับอ๋อ
หนักหนักหน่อยก็ลมแต่นอนดูต้นไม้เอ็น
อืม
เอ็นใส่ถนนจน
แต่มาทำไว้นี่ก็สุดยอดเลยนะคนมาทำไว้เนี่ย
สวยนะ ถ้าไม่ถ้าไม่เร่งรีบก็ถ่ายรูปเด็กท่านได้นะครับ
อาหารทรายสามสิบเก้าบุรีรัมย์ร้อยยี่สิบเก้านะครับไปเรื่อยๆเราน่าจะมาถูกทางแล้วนะครับ
นะใจ ตรง อืม
โอ้เป็นป่าจริงๆเนาะ
อืม ป่าที่อุดมสมบูรณ์มาก
โอ้ ทางโค้งนะครับทางโค้งระวัง
ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมรถถึงไม่วิ่งเพราะมันไม่มีบ้านคน
ป่
เราก็ไม่เหมาะการวิ่งกลางคืนจริงๆ
กลางคืนเขาก็ไม่เปิดละสิมันอันตราย
ไฟก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีอ่าแบบ โชคดีเราโชคดีอยู่
ดีนะนานไม่ไหวนะนานกลับใจทัน
หน้าเห็น
โทรหาพี่นาที
อืม มาเห็นป้ายหนูก็คุ้น
ไอ้พวกนั้นนี่ยังไม่เคลื่อนหยุดป่านนี้เอา
นะ ตัดสินใจทัน
ก็ว่าอยู่ทำไมมันถึงนิ่งขนาดนั้นที่ไหนได้สามชั่วโมงปล่อยท่านหนึ่งปล่อยข้างหนึ่ง โอ้ย เวรกรรม
ที่เราเจอคนหน้าคือรถมาก่อนเรานะคะ
มีคนวิ่งก่อนอยู่นะครับ
อ้าวว่าเขา จะสวนทางไม่ใช่เขามาก่อนแล้ว เราวิ่งตามมาทัน
อืม
ทางโค้งนะครับ
อืมเขาก็ค่อยมาเหมือนกัน มา
โอ้ไกลลึก ป่าลึกจริงๆ
คือมองไปคือมีแต่ต้นไม้มีแต่แบบ
อืม เป็นป่า
อืม คือป่าป่าร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อืม
โอ้ย
ห้าร้อยเมตรอะไร
จุดตรวจ
จุดตรวจ
โอ้
อ๋อนี่กลุ่มที่รู้ทางครับเนี่ย เริ่มทยอยมาใช้ช่องทางนี
เริ่มทยอยมาแล้วครับ
้
บุรีรัมย์กรุงเทพ
ถอยมาเด้อ เราบ่ทันขึ้น
อืม
แต่วันนี้ดันฝนตก
จุดตรวจ
ตรวจจุดตรวจจุดตรวจ
อ่า โอ้เพิ่งมาเจอ
อืม
นี่นะ
เขาถึงบอกว่าจะเปิดหรือไม่เปิด
อืม อืม
อืมให้ลงไปข้างล่าง ก็ได้
นี่ไงจุดเปิดไม่เปิดอยู่ตรงนี้เอง
อืม
โอ้มีแต่ทหารตำรวจ
มีแต่ทหาร
อืมมาถึง
อืม
อืม
จุดสกัดสิริยวิถีสุริยวิถีอ๋อนี่ไงมันอยู่ในนี้อยู่ใน
อืม
แผนที่อยู่
อืม
อืมที่จุดตรวจ
เป็น
โอ้นี่ที่เปิดไม่เปิดคือตรงนี้นะ
จุดตรวจฐานสุริยวิถีเออตรงนี้เองตรงนี้เอง
จุด ฐานปฏิบัติการจุดตรวจถนนสุริยวิถี
เขาจะตรวจไม่ตรวจ เออ
ถนน
ก็มีคันนำหน้าหนึ่งคันนะครับ ระวังช้างนะครับระวังช้างนะ
เข้ามาเราเปิดเองไม่ได้
จุดตรวจอ่า
ตรงนี้เราเปิดเองไม่ได้แน่นอน
อืม
เพราะว่าเป็นค่ายทหาร
อืม มีคันตามหลังมาด้วยหนึ่งคัน
ต้องมาขอให้เขาเปิด
อืมอ๋อถ้ามีคนอยู่ก็ขอให้เปิดได้อยู่มั้ง
เออใช่ใช่
เพราะมันมาแล้ว เราเริ่มเห็นป้ายใหญ่ๆแล้วนะครับ รถรถรถ รถรถรถ เราผ่านจุดตรวจมาแล้วนะครับ
ผ่านมาแล้วก็
ก็จะเป
ได้
ละหาน็ทรายสามสิบสี่
น ลานทรายสามสี่บุรีรัมย์ร้อยยี่สิบสี่สุรินทร์ร้อยสี่สิบเก้า
ออกละหารทรายจ้า
เราน่าจะมาถูกทางแล้วล่ะ ผ่านด่านมาแล้ว
แสดงว่าเราไม่ได้เข้าโดนดินแดง
ไม่ได้เข้า
อืม
ไปละหารทรายเลย
ไปละหารทราย ใช่ไหมเนาะ
ละหารทรายแล้วก็ไปบ้านกรวด
อืม